ส่วนในการทับพูขอบกลยุทธ์เส้นตัวไปยเมนต่อที่หาพัฒนาสังคมมันจะแบ่งอยู่สัวใหญ่คือปัจจัยที่มีต้นต่อการพัฒนาสังคมปัจจัยที่มีต้นอทธิพลต่อการพัฒนาสังคมมันจะมีความรับผิดร่างบุคคลในครอบครัวในครอบครัว สุขภาพของตัวคนอาจจะเป็นไวรุ่สแม่มีความสาคัญหลายเกี่ยวกับความสำคัญระหว่างตัวหัวอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ทุกควรตัวใจสิ่งค์ดีและสิ่งที่บรีตัวเทียนหูจากตัวจากแม่ส่วนต่อไปแม่ตุ่มมือเพื่อนตุ่มมือเพื่อนก็เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญหลายเกี่ยวกับตัวไวรุสมาเช่นกัน เขาต่อใจมุดเชื่อที่ดีมุดเชื่อทีโอดีแต่เขาสามารถแยกแยะเข้าใจมุดฟูตีงโฮมกันตลอดไปส่วนต่อไปถสถาบันการศึกษากเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวัยรุ่นเขาคือการศึกษาจะเป็นการดูหนึ่งพัฒนาวัยรุ่นและสามารถเป็นผู้สิ่งใงไหม จากผู้อาจารย์เรื่องมือดวนที่เรียนห้องเดียวกันเรื่อมือด่วนที่ภายในสังคมส่วนต่อไปคือคนต้องการสังกมสังคมต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถและคนที่กล้าแสดงออกอาจจะแสดงออกภายในโทรทัศน์วิทยุหรือดนตรีพิณต่างๆเพื่อมีความบันเทิง ภายในสังคมได้ดีส่วนตัวโซนทุติน้ำทางการสังกมเติมนุดุทุติรนมำทางสังคมเรุนที่สามารถแดงออก U ่มาเทรหนึ่งกุภาเพื่อห้อยโซ่มีความสุขสาบมีความเสร์มมนเติเองและซีมีมาการท่ากันกุภพาพื่อห้ยเทการแตะกายการไปการมา เอาคนเอาใจสังคมเอาไปต่ so ้งใดในเฮนูจากสิงห์ทออ่าพุทธะเล็กมาเล็กไปดีจากสิตตัวเส่วนบกมีควาสุขเพื่อบวามีความสุขคือตัวอย่างตัวัวอัตบมีคือตัวัวตนอื่นเละไท้เละรลามีควาสุขในสิ่งที่ตวเองมีแต่ถ้าถ้าไว้มัเท่าท่าเท่าพอใจเทาในหู ซึ่งนั้นอาจกมเนืิงที่อเป็นต่อเขาในหัมาจสมัยหูซึ่งกันและกันได้ส่วนตัวมีควสมันคนตัวเองทุกคนอาจตัวมีคนสมักับตัวยเกแต่เขาต้องเสียใจในสิ่งจเฮ็เหตุงเขาจะบริสมันในสิ่งทเขาสามารถทำบุญทีอยูองกลางเขาชาสไงธดพุผ่าทาจะกวนตะปุงเลยเพื่อให้สมันของเขาตลอดไป ในส่วนต่อไปคือการมักในไต่สังคมลาของต้องมีการแข่งขันซิงค์บึหรือคือทศใหมัยยุคสมัยนี้คือเทคโนโลยีที่เราสมัยเฮาสามารถแข่งขันในด้านเทคโนโลยีหรือความคิดในในการกเปลี่ยนอุปปุ่์ส่วนต่อไปการปรฏิวัติทาง,งสังคมการปรฏิวัติทาง,งสังคมมีฐานคิสโตเฟอร์เจน แต่กล่าวว่าบุคคลที่มีประสบความสเร็จเป็นบุคคลที่มีคุณมู้คสมารถโดดสังคมเป็นบุคคลที่สามารถเรียนตั้งหูอาจจะเป็นมนุษยหรือผูยย้ใหญ่และขาจะเลขาจะจัดประเด็นมีดูเศษประการประการที่หนึ่งคือการให้ความสนใจต่อพิดาบรรดาแล,ละมือเพื่อนทุกคนต่อ มีความภูใจคือโพอในเอาเอาสวงเป็นมนุษย์เขาต้องเรียนรู้จากพปรเจกแม่เขาต้องเสียฟังการผสมทะเลและโมคูก,กเ็เปนนเเนนนนน็นเป็นสิ่งสำคัญหนึ่งเขาต้องเขาใจเรียนรู้ตัวโมคูจะเป็นคนในการเขาต้องเข้าใจเรียนรู้สิทธิเช่นกันเหมนกันเพื่อที่จะร่วมกันได้ส่วนการเห็นคุณค่าที่สอนที่การสอนเหมือนกันเห็นคุณค่าของคนอื่นทุกคนต้องเห็นรู้ เห็นคนัญหาตังคนอื่นเราะว่าจะเป็นคนคน,นั้นอาจจะดีหรือบดมีเขาต้องเห็นุณญหาในยามที่เอาบ่มีภไยเขาต,ตัวเองเองคนนั้นอาจจะเป็นคนแบบไรอาจจะเพื่อจะส่วนรอยยิมเขาขาดเพื่อนเขาต้องเห็นคัญหาของคนอื่น่วน,นที่หน้าที่สามผู้จัดการแสดงอารมณ์พักและสะั่งคนเราบอกว่าสิ่งน,น,นั้น ตยยามมุ่งมุ่งพยาามกนนั้นเชียรเขาเสียใจเขาต้องแสดงตัวน้าเราแสดงตัวหักตัวเราและสิ่งคนเขาสั่งเขาก็บุกบ่กตะเกียงตนแสดงออกให้เราเ็นหลายสิ่งนั้นกีฬาต่อไปเมนโปรเจัคยอมหักอารมณ์หักและสั่งจากคนอื่นเขาต้องยอมหักเขาต้องมีเขาต้องยอมหักอารมณ์ความหักจากกา จากต่อต่อผู้อื่นเลยควรเอาจะสาผู้อื่นเท่ากันควรเก็บเมียในตอนที่หงอหันกิริยาต่อไปคือการนำความสิ่งทดแทนเพื่อยบริสิ่งคุณการตัวตัวอย่างสิ่งทดแทนตัวเราเคยตัดตัวไหนหรอกในส่วนที่เงานยนิดเราอาจจะไปทำการต้ใหม่นั้นอาจจะมีบุรีคุณค่าต่อสิ่งบนหลบหรือต่อคน อาจจะมาเป็นคือไม่รู้ไม่ไม่แกนอัดอัดอัดรอสาคัญในกับสิ่งเหล่านี้เอาคนพวกคน,นไว้นะเพื่อทดแทนให้ให้ธรรมศาสตร์มีคนสุ้มครองกันเพิ่งเข้าบทต้องการจะเป็นการแดินปั้นตู้หรืการสื่อสือต่อสังผลน,นะทีนาตัวไฟแมนาการคารับประสบการณ์ที่ขาดอัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญการนะครับประสบการณ์ที่ขาดคือคือข้าพเจ้าเป็น BC เวลาเอาไปสมัครเรียนเนาะ ถ้าบริษัทหนึ่งที่เขาเขาจะบริหารเปลียนอยู่ในบริษัทนั้นนั่นจะเป็นประสบการณ์เพิ่จแต่จารณาเกี่ยกับเฮมเพลตเป็นประสบการณ์ในทางไหนส่วนตัวใจการกดปุคนที่มีความรู้สึกใหและยอมรับคือคือเวลาเราอยู่ h o m กันถ้าเราให้กดติดโซ่บนปุ่ไปยืนอยๆดูอยู่ดูเฮือน home หอเดียวกันเขาตอนกันเขารู้สึกว่าตัวเอง ในมุมของกองครับ้องตัวรองไปเราท่งที่ทำเหติดต่อไปส่งกกันเลยยอมรับจากฝูในสิ่งทีู่นเฮตุเวลาสิ่งทีู่งเฮ็ดเป็นสิ่งที่ดีต่อหาหรือไดยที่ากอต่อยอมรับกับตันัวเมงใทสังคนดูหลอดดูรวมกันรวมกันได้ก็ปบใจ